อ๋อ ก็เป็นผู้ประสานงานหลักค่ะ ความจริงก็หลายคนอยู่เนาะ แต่ ก็ช่วยๆกัน ก็คือ ประสานทุกเรื่องอะค่ะ <laughs> ประสานทุกเรื่อง แล้วก็ดูแลแผนกหั่นเตรียม ซึ่งปีนี้ก็มีน้องมาช่วย ก็เบาแรงไป อย่างเช่นเขาไม่มี แผนกนึ่งข้าว ทานหมดอะไรเงี้ย แผนกนี้ ของไม่พอ หรือ มีปัญหาอันนี้ได้ไหม ทั้งร้านนะคะตรงนั้นตรงนี้เขาก็เรียกไป แล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะคะ คือมันดีตรงที่ว่า บ้านเราน่ะ ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีมนะคะ ก็สามารถที่จะบอกไหว้วานกันได้ และก็ติติงกันได้ เสนอกันได้ พูดกันง่ายค่ะ ปีนี้พูดกันง่ายมากๆเลย แล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่า ช้อนกันหมายถึงว่า พอเรารู้สึกว่าโอ๊ยตรงนี้มันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ น่าจะจัดการ ปรากฏว่ามีคนมาช่วยค่ะ โดยที่ไม่ต้องไหว้วาน อย่างโต๊ะอาหารตอนนี้เนี่ยเป็นโต๊ะอาหารชุมชน เพื่อที่ไม่ให้พวกเราไปยุ่งกับหน้าร้านหรือว่าแม่ครัวนะคะ ในเรื่องของการตักอาหาร เพราะว่าคนเราหลายร้อยคนอยู่ที่นี่ต้องรับประทานอาหาร มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เด็กนะคะ ก็เลยช่วยแก้ปัญหาโดยที่ว่าก็มาตั้งโต๊ะอาหารให้บุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่แล้วก็ ต้องประสานเรื่องอาหารมาวางค่ะ แรกๆเราก็ทำไปก่อนไปยกก่อน พอพี่น้องเราเห็นนะเขาก็ช่วยยกมาเองโดยที่ไม่ต้องไปขอหรือว่าอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราช่วยจัดให้มันเรียบร้อย แล้วก็ เรื่องผัก เรื่องคนมาใหม่ พวกจิตอาสาก็มีแผนกหนึ่งแผนกอาดาวพรเนี้ยก็ต้อนรับนะคะ ต้อนรับพี่น้องที่มาช่วยงาน ก็ช่วยกันดูแลนะคะ หน้าร้านทุกส่วนนั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะเงี้ยเครือแห เขาก็เอาผักมานะคะ แล้วก็เอาผลไม้มาบริจาคเข้าครัวบ้างนะคะ เพื่อกินกันเขาก็มาบอกเงี้ยค่ะ คือ มันเกือบทุกเรื่องอะค่ะในร้านก็แบ่งเบากันนะคะ มันเจอปัญหารายวันค่ะ เจอปัญหารายวันก็คุยกัน กรรมการก็มาคุยกัน ค่ะ มีป้าแมวมีคุณปะตุนะคะ ก็ปรึกษาหารือกัน แล้วก็คุณปาลุงนะคะ ที่เป็นหลักๆนะคะ ค่ะ มันมีแผนกอยู่แล้วก็เลยทำงานง่ายทำงานง่าย เพราะพวกเราเจริญขึ้นนะคะ ทุกคนก็มีเรื่องร้องเรียนเรื่องฟ้องทุกวันแหละ เราก็ฟัง แล้วก็เราก็ได้ประโยชน์นะคะได้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมค่ะในการปฏิบัติธรรมก็คือว่าเราได้ ฝึกทำใจแล้วก็รู้จักคนนะคะรู้จักคนรู้จักศักยภาพคนแล้วก็รู้จักศักยภาพตัวเองนะคะ